ร้าน BB GUN INFINITY ครับผมสำหรับร้านเรานะครับมีบริการจัดส่งทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางได้นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบลงค์กันลูกโม่นะครับจากค่าย Ekol ลูกโม่ 2 นิ้ว รหัสก็คือ Ekol lite นั่นเองนะครับตัวนี้จะเป็นตัวสีซาตินนะฮะจุดเด่นของตัวปืนก็คือปืนจะเป็นโลหะทั้งกระบอกเลยแล้วก็มีตัวโม่นะครับที่เป็นเหล็กแท้นะไม่เหล็กดูดติดนะครับยกปืนลอยได้สบายๆเลยนะครับแข็งแรงทนทานมากนะตัวนี้ก็บรรจุได้ 6 นัดนะครับผมบรรจุได้ 6 นัดปืนสามารถยิงแบบ double นะครับหรือว่ายิงแบบซิงเกิลก็ได้เลยนะครับผมเหมือนกับปืนจริงเลยมีระบบ safety transfer bar แบบปืนจริงนะครับศูนย์เล็งหน้าหลังมีมาให้ลำกล้อง 2 นิ้วเสียงดังสะใจนะครับ grip ก็จะเป็น grip ลายไม้แบบนี้นะครับลายไม้มีลาย checker หนามเตยนะครับจับถือหนึบมือดีนะฮะมี marking นะครับ Smith & Wesson ทั้งสองฝั่งเป็น marking ร่องลึกนะครับผมสวยงามเวลาใช้งานเราก็จะใช้กับกระสุนแบบนี้นะครับ 380R ของลูกโม่นะครับนี่ 380R มีจานท้ายนะครับหรือว่าจะใช้แบบกระสุนของแบลงค์กันรุ่นอื่นได้นะครับพวกสไลด์นะครับลูก9ปอกทองนะครับ 9 PAK นะฮะลูก9ปอกเงินนะครับ ตัวนี้ของแบลงค์กันได้ทุกอย่างเลยนะครับสามารถยิงได้ทั้งลูก9ม PAK นะครับหรือว่า 380R นะฮะ ก็ตัวนี้ก็ไม่เลือกลูกนะครับเวลายิงเสร็จนะครับถ้าเป็น 380R แล้วก็ยกขึ้นตรงนี้ปึ๊บกดกล้าทุ้งออกมาได้นะครับแต่ถ้าเป็นลูก9 PAK แล้วก็เทออกมานะครับถ้ายิงเสร็จนะก็ถือว่าใช้งานไม่ยุ่งยากนะครับเพื่อนๆที่สนใจก็สามารถสอบถามผ่านทางไลน์ได้เลยนะครับตอนนี้ก็ยังมีของอยู่นะมีจำกัดนะครับรอบนี้หมดแล้วหมดเลยครับผม
ช่องทางติดต่อ สแกน QR Code ที่หน้าจอ เพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ